สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของที่ตั้งขนาดและอาณาเขตของทวีปอเมริกาเหนือกัน โดยทวีปอเมริกาเหนือนะคะ เป็นทวีปที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก มีรูปร่างคล้ายกับสามเหลี่ยมหัวกลับ และมีพื้นที่ประมาณ 24.7 ล้านตารางกิโลเมตรเลยนะ แต่ละทิศจะมีอาณาเขตติดต่อกับบริเวณต่างๆ ที่แตกต่างกันดังนี้ บริเวณที่ 1 นะคะก็คือทิศเหนือ จะจดอยู่กับมหาสมุทรอาร์กติก ทะเลโบฟอร์ต อ่าวบัฟฟิน อ่าวฮัดสัน และทะเลแลบราดอร์ค่ะ นักเรียนต้องจำแต่ละทิศให้แม่นนะคะ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมท้ายบทให้นักเรียนทดสอบกันด้วย เอาล่ะค่ะ เรามาตั้งใจเรียนในทิศต่อๆไปกัน ถ้าพร้อมแล้วไปต่อกันเลย และทิศต่อมาก็คือทิศใต้ ทิศใต้ของทวีปนะคะ จะจดมหาสมุทรแปซิฟิก ติดต่อกับทวีปอเมริกาใต้และทะเลแคริบเบียนนั่นเอง ส่วนทิศตะวันออกนะคะ ก็จะอยู่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก นักเรียนพอจะคุ้นชื่อมหาสมุทรอันนี้กันไหมคะ และทิศสุดท้ายก็คือทิศตะวันตก จะอยู่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะเคยได้ยินมหาสมุทรชื่อนี้บ่อยแน่นอน แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีมากกว่ามหาสมุทรอื่นๆเลย และนี่ก็คือเนื้อหาขนาดที่ตั้งของทวีปอเมริกาเหนือ นักเรียนต้องจำกันให้ดี อย่างที่ครูบอกไป เราจะมีกิจกรรมท้ายคาบ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปดูเนื้อหาบทต่อไป